สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกเทื่อนะครับกับช่องกาฬสินธุ์ง่วนเชียง Channel มื้อนี้เฮียกับพามาเบิ่งอีกเทื่อครับ รถถูกรถงาม รถเอาไปใส่ มื้อนี้รถคันไหนเดี๋ยวเฮียพาไปเบิ่งกับช่องกาฬสินธุ์ง่วนเชียง Channel มื้อนี้พามาพ้อสองคันนี้ครับพี่น้อง สองคันสบายๆกับราคาเบาๆ 50,000 บาท 50,000 บาทเด้อพี่น้อง 50,000 บาทสิได้อิหยังแน่มื้อนี้มาเอาเริ่มคันนี้ก่อนเลย Isuzu TFR ปี 38 ครับพี่น้อง Isuzu ปี 38 ประหยัดน้ำมันที่สุดในโลกคือ Isuzu รุ่นนี้ครับ สมัยก่อนก็อันดับหนึ่งแล้วครับเรื่องประหยัดน้ำมันพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับโอ้โห ไล่ครับไล่ธรรมชาติครับไล่ธรรมชาติไล่ตามการใช้งานครับไล่ทั่วขั้นครับ แต่เขิบจักหน่อยครับนี่ โอ้โหบ่เดิมเลยครับพี่น้องนี่เฮ็ดสีมาเรียบร้อยสีโป้ครับนี่เอิ้นว่าห้อยสีโป้ครับ แต่ว่า50,000 บาทกะถือว่าคุ้ม เอาไปใส่บ่ต้องเป็นหนี้เป็นสินคือเก่าแล้วครับเอาไปใส่เลย เบิ่งข้างในครับโอ้มีอย่างนี้ มีเทปมี โอ้มีซีดีครับซีดีว่าแม่นเทป จักใส่ได้บ่ได้โอ้มีลำโพงครับมีลำโพงโอ้ก็สะอาดสะอ้านครับเพื่อนเอามา turn อ่ะมาเบิ่งรอบๆครับลายโอ้โปครับนี่บ่เดิมนะครับพี่น้องนี่เขาเอิ้นว่ารถเทสีมาโปสีหนาครับกระสุนจะยิ่งเขาบ่เขาครับนี่ ฝาท้ายก็โอ้ คอเบิ่งก็มีความเหลื่อมแต่ว่าเครื่องดีครับเครื่องดี ยางดีเครื่องดี สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่อง ฟังเสียงเครื่องก่อนพี่น้อง ฟังเสียงเครื่อง TFR นี่เป็นไงเป็นไงพี่น้อง เสียงเครื่องดี ภาษีครบ ต่อฮอดปีหน้าแล้วครับ3 สิงหา 2566 ครบเรียบร้อยตรวจสภาพผ่านเครื่องดี เปิดได้แน่โอ้โหลายรอบคันเลยครับสีโป้มาด้วยครับนี่ โอ้เครื่องยังดีครับพี่น้องเสียงเครื่องดี เครื่องดีนี่ข้านหน้าบ่เดิมนี่ครับ นี่ข้านหน้าบ่มียังเดิมเลยครับความเดิมบ่มีเลยครับนี่รถจังสี่ละเบื้องแต่คัสซี่กับเครื่องพอครับ เครื่องดี ฟังเสียงเครื่องดีมีแอร์คันนี้มีแอร์ด้วยพี่น้องรถรุ่นนี้มีแต่กี่กับบ่มีแอร์ก็มีแอร์เครื่องเอาดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนโอ้ยบ่อย่างนี้ละเครื่องดีเครื่องดีสตาร์ทติดง่ายมีล้อแม็กยางพอใช้ คัสซี่ดีป่ะ คัสซี่ คัสซีพอใช้ มีผุปลายนิดๆนี่ผุปลายนิดๆพี่น้องคันนี้กะ แต่ว่าประหยัดน้ำมันนี่อันดับหนึ่งครับพี่น้องรุ่นนี้ TFR แต่ก่อนเขาเอ่นว่ามังกรทอง เครื่อง 90 มังกรทองเครื่อง 90 ไม่มี power มีแอร์ครบ เหมาะในการใช้งานในเกษตรกรรมในสวนสบายๆครับไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินมีแม็กไลเนอร์ครบมี roll bar ในราคาเพียง 50,000 บาทพี่น้องเด้อคันนี้คันที่หนึ่งเด้อมือนี้คันที่หนึ่งมา คันที่สองคันที่สองคันที่สองเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงเบิ้งเปิดฝากระโปรงไง คันนี้เป็นฟอร์ด เปิดแคปบ่ได้พี่น้องคันนี้50,000 บาทด้วยกัน 50,000 บาท คันนี้เป็นฟอร์ดปี45ปีสูงจักหน่อยครับแต่ว่า โอ้โห เดิมไหม ไม่มีอะไรเดิมเลย คานหน้าก็ทำมาแล้วแต่ราคากับพ่อฟังครับ50,000สตาร์ทเครื่องกันนะบ่มีอย่างเดิมครับเก็บมาทุกอย่างเปลี่ยนมาทุกชิ้น เครื่อง โอ้โห เครื่องต้องเผาหัวจักหน่อยครับเผาหัวท่าน นี่เผาหัวจักหน่อยนี่เครื่อง เผาหัว เครื่องก็เป็นไปตามสภาพรถฟอร์ดครับ อืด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  นี่แหละครับรถฟอร์ดครับได้ปี ผู้ใดมาฟอร์ดครับรถปี45รถฟอร์ดก็มี หัวน็อตเครื่องมีการถอดเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนปิดเครื่องก่อนนี่ หัวน็อตมีการถอดเนาะกับรีวิวให้เบิ่งกันเห็น รถสภาพโครงสร้างบ่เดิมครับ เปลี่ยนมาทุกชิ้นเฮ็ดมาทุกชิ้นเฮ็ดสีมาอ้าวมาเบิ่งรอบๆครับ อย่างกับพ่อใส่ครับ50,000ก็คุ้มราคาอยู่แล้วครับพี่น้องครับได้ครับเครื่องก็ ครับปีเดียวเบื่อๆก็เอาไปสั่งกิโลขายนั่นแหละครับนี่โอ้โห สงสัยนี่เอาซูมชัดๆในเบื้องนี่เขาเอ่นว่ารถบ่เดิมนะครับนี่ เม็ดไข่ปลาบ่มีสิแปลว่าน่าจะมีการ พลิกคว่ำมากครับเอาง่ายๆซะ น่าจะเกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรง แต่ว่ากระสมราคามันแหละครับ50,000พี่น้อง คันนี้ น่าจะเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าเครื่องกับพอใส่ได้ครับรถคันนี้ได้ฟอร์ดปี45ในราคา 50,000 บาทครับช่วงล่างจะดีกว่าคันอีซูซุนั่นครับช่วงล่างยัง คัสซี่เงาวับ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 เลยครับนี่มาเบิ่งภายใน อีกรอบหนึ่งภายในถือว่าสวย นี่ในเงิน 50,000 บาทถือว่าสวยครับ ซูมกันชัดๆภายในถือว่าโอเคเลยมีแอร์มีซีดีครบทุกอย่างรถฟอร์ดคันนี้ เสียอย่างเดียวครับรถบ่เดิม รถน่าจะเกิดอุบัติเหตุหนักมากครับคันนี้ เบิ่งจากประตูล่ะ อุบัติเหตุน่าจะหนักพอสมควร ถึงเขาโรงพยาบาล เลือดตกยางออกครับคันนี้ <laughs> ประตูบ่เดิมเลยบ่มีหยังเดิมครับโอ้โห แต่ว่าก็สมราคามันครับเปิดแคปได้บ่นี่ เปิดแคปบ่ได้เด้อพี่น้องคันนี้ปกติเป็นฟอร์ดรุ่นแรกเลยครับเปิดฟอร์ดรุ่นแรกปี45 2002 ครับพี่น้อง กระสมราคามันครับ50,000 บาทสองคันนี่ หามักคันใดชอบคันใดกะโทรเข้ามาหน่อยครับ ติดต่อกะ 085-885-8495 หรือว่าติดต่อช่องทางไลน์ก็ได้ครับ KNGC 6868ด้วยครับพี่น้อง ทางไลน์หรือว่าทักเข้ามาในเพจก็ได้ครับ ในเพจขายรถมือสองกาฬสินธุ์ง่วนเชียงสำนักงานใหญ่ครับ ติดต่อได้ทุกช่องทางครับ ก็จะมีน้องๆซอยรับสายด้วยครับหาโทรไปบติดนี่อาจก็บอกเลยครับว่าอยากได้สองคันนี่ ในราคา 50,000 บาท 50,000 บาทด้วยครับหาผู้ใดบ่ได้บ่ต้องเสียใจมีมาเรื่อยๆครับรถราคาถือต่ำแสน แต่ว่ากับสภาพอย่างที่เห็นอย่างที่รีวิว คันนี้ก็จะเป็นรถฟอร์ดปี45สภาพ ไม่เดิมเกิดอุบัติเหตุคันนั้นก็ไม่เดิมคือกันครับ แต่ว่าได้เครื่อง ได้คัสซี่คันนั้นได้ยี่ห้อครับ เป็น อีซูซูนะครับลองพิจารณาเบิ่งกับ2คันนี้ สุดท้ายก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานกาฬสินธุ์ง่วนเชียงทุกคนนะครับพี่น้องเดี๋ยวก่อนจากลาไปมื้อนี้เฮียอาจก็มีโปรนะครับ กับกาฬสินธุ์ง่วนเชียงทุกสาขาใส่เงิน 9 บาท ครับฟรี ทั้งปี 2565 นะครับ คือปีนี้ไม่ต้องส่งงวดนะครับหาอยากได้ขั้นใดก็ติดต่อกันได้นะครับ มีตอนเดียว มีตอนเดียว ตอนเดียว ตอนเดียวก็เมืดแล้วครับ รถคอกออกมา150คันเหลือ2คันครับพี่น้อง ก็มีรถแคบมีรถทุกรุ่นครับ โอ้ฝนกำลังตกแล้วมื้อนี้ก็ ฝากไว้นะมันเด้อครับพี่น้องกับบริษัทกาฬสินธุ์ง่วนเชียงหามีรถ สภาพดีๆ รถถึกๆเพราะใส่กะเฮียอาจก็จะเฝ้ามารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับมื้อนี้ฝากอยู่2คันครับกับราคา50,000 บาท ฟอร์ดปี 45 ลากาอีซูซุเทียบอาปี 37 มื้อนี้ก็จากลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับสวัสดีครับ